รู้สึกว่านางจะฟาดใครก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็น ฝั่งเรานี่แหละ FC นะ น่าจะเป็นฝั่งเรานี่แหละ ที่เข้าไปในช่องเขานะครับ เข้าไปในช่องเขาแล้วก็ เหมือนกับไปขอที่พึ่งมั้งน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ไปขอที่พึ่ง เหมือนกับเอาช่องเขาไปโฆษณาสินค้าหรือเปล่าหรือยังไงนี่แหละนะครับ เขาก็เลยฟาดไม่เลี้ยงเลย FC นะโอ้โหนะครับนะ เหมือนกับแบบตกยากนะครับ เหมือนกับตกยากอ่ะเหมือนตกยากแล้วเข้าไปหาเขาไปพึ่งพิงเขาไงเขาก็เลยฟาดเอาเลยนะครับบอกว่าแต่ก่อนนี้มีเงินมีทองแล้ว ไปให้ทางนี้นะครับนะพอไปให้ทางนี้ พอเขามีแรงเขาก็มาฟาดเขาเขาว่างั้นนะ ในลักษณะนั้น คือมันเหมือนอะไรนะเหมือนงูกินหางหรืออะไรสักอย่างนะ FC นะ แอดไม่รู้ว่าใครเป็นแม่ค้าเนี่ยนะครับแอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาคือใคร แต่แอดก็พอจะเดาๆอยู่นะเดาๆออกอยู่นะ <laughs> เพราะว่าขายไอ้ประเภทเนี้ยมันมีไม่กี่คนนะ FC นะ มีไม่กี่คนนะ แอดก็ไม่รู้ว่าเขาเข้าไปทำไมในช่องนั้นถูกไหม ทำให้เขา ไปฟาดไปมูลี่ได้นะครับ เขาหาว่าตอนมีเงินนะครับนะ ตอนมีเงินก็เอาไปให้ทางนี้ พอไม่มีก็มาหาเขาเขาว่าอย่างนั้น ใช่น่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ใช่ แอดว่าแอดพอจะรู้นะเรื่องนี้นะแอดพอจะรู้นะว่าเขาคือใครนะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเนี่ยนะ <laughs> เดาๆนะ แต่ไม่เดาดีกว่าไม่เดาหรอกนะครับเขาว่าไป คือเราจะเท้าความถึงเรื่องนี้นะว่า คนเรามันก็ต้องมีจิตใจเนาะ แต่แอดก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเข้าไปทำไม ทำให้เขาไปมีปัญหานะครับแล้วก็ หยิบยกขึ้นมาว่าแต่ก่อนนี้ตอนมีตังก็เอาไปให้แต่เขานู่นนี่นั่น ถามว่าเขาให้อะไรบ้าง ที่นู่นแล้วเขาบอกว่าพอเขามีเงิน นะครับ พอทางนู้นเขามีเงินปุ๊บ ก็มาฟาดเขาเขาว่างั้นแอดว่าเขามาฟาดเขายังไง ฟาดเขาเรื่องอะไร ฟาดยังไงถามหน่อยนะครับ เขาไม่ได้คิดถึง ตัวตนของเขาอะเอาพูดง่ายๆเขาเอาแต่ที่พูดว่าเอาไปฟาดเขานู่นนี่นั่นแล้วสรุปแล้วทุกวันนี้ใครเสียเปรียบใครได้เปรียบถามหน่อยนะครับ <coughs> ถูกไหม เขาบอกว่า ไปทำให้เขามีตังค์ ไปทำให้เขามีตังค์แล้วก็ มีกำลัง เพื่อจะมาห้ามหันเขาเขาว่าอย่างนั้น ถามหน่อยนะครับเป็นเครือญาติกันเขาจะมาห้ามหันทำไมถ้าคุณไม่ไปเล่นงานเขานะ แค่นี้เนี่ยมันก็ไม่หนักพออยู่เหรอ ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าแกไปหาแสงไม่รู้เหมือนกันว่าแกไปหาแสงมีโฆษณากดไลค์ให้แล้วครับคุณวันเพ็ญนะครับขอบคุณมากครับผม นี่แหละนะครับแต่แอดว่านะเขาไม่ควรจะเข้าไปหาเขาหรอก เอาจริงๆนะไม่ควรจะเข้าไปในช่องเขาหรอกเพราะว่าเข้าไปก็ให้เขาไปเหยียบย่ำเปล่าๆยิ่งเขารู้ตัวเนี่ยนะครับ เขาไม่เอานะเขาขานี้ก็รู้อยู่แล้วเขาไม่รับใครเขาไม่เอาใคร เขาไม่เอาใครใครจะไป ลำบากเพียงไหนหรือยังไงเนี่ยนะ อย่าไป ยุ่งกับเขาเอาดีที่สุดอะ ขนาด เครือญาติเขายังไม่เอาเลยไม่ต้องไปถามแล้วเพื่อนฝูงเขาก็ไม่เอาแล้วนับภาษาอะไรคนภายนอกที่จะเข้าไปนะเขาจะเอาเหรอ <laughs> ใช่ไหม เขาไม่เอาหรอกนะครับเขาไม่สนใจด้วยซ้ำไปก็มีแต่เขาจะว่าให้เสียนะจริงๆเสียศักดิ์ศรีไปเลยล่ะเอาพูดง่ายๆก็ไม่ควรจะเข้าไปหาเขาอะ เอาจริงๆนะพูดกันตรงๆอะ ขนาด เพื่อนฝูงกันรักกันจะตายเห็นไหมเป็นฝั่งเดียวกันเขายังฟาดเลย อย่าว่าแต่เพื่อนฝูงเลยคนในหมู่บ้านนี้ เป็นญาติกันเขายังฟาดไม่เลี้ยงเลยนับภาษาอะไร หรือเครือญาติเขาก็เอาไม่เลี้ยงอย่าว่าแต่เครือญาติเลย ผู้ให้กำเนิดเขาก็ฟาด <laughs> ใช่ไหม ก็ไม่รู้ว่าปั่นหรือเปล่าแต่ว่าเขาบอกว่าเข้าไปในช่องเขาไง เข้าไปในช่องเขาไง เหมือนก็จะมาขอเอาช่องเขาเป็น อะไรนะเอาช่องเขาไปทำมาหากินหรือเอาช่องเขาเป็นตัวโปรโมทสินค้าหรือเปล่า เขาบอกเขาไม่เอา เขาไม่เอามันต้องมายุ่งกับเขานู่นนี่นั่นเขาก็ว่าเอานะครับ คุณสิริกุลนะครับสวัสดีครับผมนะ ยายคนนี้โดนคนปั่นนะ ไม่รู้แหละแต่แอดว่าอยู่ฝั่งนี้นะแอดว่าอยู่ฝั่งนี้เราก็ช่วยเหลือเขานะถ้าพูดถึงนะ เขามีปัญหาเขามีอะไรเนี่ยนะก็ไม่ได้ทอดทิ้งกันนะแอดว่านะ เอาจริงๆไม่ได้มีปัญหาเลยเราก็พยายามช่วยเหลือเขาแต่ก่อนเขาก็อยู่ด้วยกันใช่ไหมล่ะมีอะไรก็ทักทายกันคุยกันไม่ได้มีปัญหาเลย ไม่รู้ว่าใครไปปั่นหัวเขาหรือไปปลุก ความรู้สึกของเขาให้เขาไปหาทางนู้น ก็ไม่แน่ใจ FC นะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยแอดว่าเขาน่าจะคิดเข้าใจนะ ว่า ถ้าอยู่ฝั่งนี้นะ ตกทุกข์ได้ยากเนี่ยขนาดไหนเนี่ย มันก็คงจะไม่ได้ปล่อยกันขนาดนั้นหรอก ก็ยังเคยช่วยเหลือกันอยู่นะ เขาจะเข้าไปได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะแอดว่านะเขาไม่รู้เหมือนกันเนาะเขาเข้าไปได้ยังไง แล้วเข้าไปเนี่ยโอ้โหนะครับ เข้าไปผิดทางเอาพูดง่ายๆ เข้าไปผิดทางเข้าไปให้เขาฟาดเปล่าๆอ่ะ <laughs> แล้วเขาก็จะปล่อยไว้ไหมนะถามหน่อยนะเขาไม่ปล่อยนะสินะแอดว่านะเขาไม่ปล่อย เขาก็ฟาดเอาไง มันคือเราอยู่ของเราอย่างเงี้ยดีแล้วครับนะเอาพูดตามหลักถ้า เป็นยังไงอะไรยังไงก็ มันก็เฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขอยู่แล้วถูกไหมอยู่ทางเนี้ย แต่ <coughs> ให้เขาไปเล่นอย่างนั้นนะครับนะ ให้เป็นคอนเทนต์ของเขา กันเลยใช่ไหมนะนั่นสิ คุณ รัชดานะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้ว่าใครเข้าไปปลุกปั่นไปแนะนำให้เขาเข้าไป แอดไม่รู้แต่รู้สึกว่าเขาจะฟาดกระทบกระเทือนไปหมดเลยแหละ บอกว่า เวลา ไม่มีแล้วเวลาอะไรแล้วก็ไปหาเขาเขาว่างั้นแต่ยามมีเนี่ยนะครับ ไปให้ทางนี้หมดเขาว่าจะว่าอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปให้เขาเสริมกำลังพอเขามีกำลังแล้วก็มาฟาดเขา ว่าทางเนี้ยไปฟาดเขานะครับแอดก็ยังงงว่าไปฟาดตอนไหนวะจนป่านนี้เขายังไม่เคยพูดอะไรสักคำเลย สมัยอดีตนี่มันโอ้โหมันเนิ่นนานมาแล้วใครเป็นคนที่ก่อเรื่องขึ้นมาก่อนมันต้องถามตรงนั้นนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คุณสิริกุลไม่ใช่ ไม่ใช่คนที่ขาย คนที่ขายของอ่ะ นะ FC น่าจะเดาได้แหละนะครับไม่อยากจะพูดเยอะนะ น่าจะเดาได้ ว่าเป็นคนทางฝั่งเรานี่แหละ เป็นคนขายของนะครับเข้าไปเหมือนกับเข้าไปในช่องเขาน่ะ <coughs> เขาก็ไม่เอาเขาบอกว่าช่องนี้ ไม่ไอ้นี่ไม่ต้อนรับอะไรแบบนี้นะ คิดเอาก็แล้วกันเหรอเข้าไปอยู่ทำไมทางโน้นน่ะ เอ๊ะก็ไม่เข้าใจนะเข้าไปแบบนั้นได้ยังไง <laughs> ไปอยู่ช่องโน้นช่องนี้แล้วช่องที่เข้ามาเล่นทางเราด้วยอ่ะ ถูกไหม ก็แปลกเหมือนกันนะ แอดว่าทางเรานี้ก็คิดว่าเขาก็ช่วยอยู่นะถ้าพูดถึงคนนี้นะ <coughs> เขาก็ช่วยเหลือกันอยู่นะ มีปัญหาอะไรมีอะไรยังไงเขาก็ เคยช่วยเหลือกันมาก่อน อยู่ทางเราอะเอาพูดง่ายๆเขาตกอับเขาตกทุกข์ได้ยากอะไรเงี้ยเราก็ช่วยเหลือเขาอยู่นะไม่ใช่ไม่ช่วยนะ <coughs> ใช่ไหมชื่อแบบนี้มีสองชื่อ แอดก็ไม่เข้าใจล่ะแต่ที่แน่ๆนะ FC นะ <coughs> เข้าไปทำให้เขาไปดูถูกดูแคลนเปล่าๆนะครับเข้าไปอ่ะ เขาหาว่าไปไม่รอด แล้วมาหาเขาเขาก็ไม่ยอมรับแล้วเขาไม่เอาแล้วเขารู้ไงว่า เขารู้เขาดูอยู่แล้วนะครับเขาดูอยู่แล้วว่า อยู่ทางเราเนี่ยเป็นยังไงแบบไหนไหมเขาบอกว่าแต่ก่อนทางนี้เขาว่า ขานี้นะแม่ค้าเนี่ยเขาก็ช่วยเหลือทางนี้อยู่เขาว่าอย่างนั้นมีเงินมีทองก็ไปให้ ทางนี้เขา พอทางนี้เขามีตังเขาก็มีกำลังแล้วก็มาฟาดเขาเขาว่างั้น นะ <laughs> ไปฟาดอะไร ถามหน่อย <coughs> ฮะไปฟาดอะไร ไม่เข้าใจตรงนี้นะ มีแต่เขาถูกกระทำทุกวันนี้เขาก็โดนอยู่แล้วเพราะอะไรอ่ะ โดนเพราะใคร ใช่ครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแอดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะใช่ เพราะเขาขายของอันนี้ด้านนี้อยู่นะครับ แต่แอดก็ไม่เคยเห็นเพราะแอดไม่เคยเข้าไปดูในช่องเขานะว่าเป็นใครถ้าเข้าไปดูในช่องเขาเนี่ยแอดจะรู้เลย แอดจะรู้เลย แต่แอดก็ไม่เคยเข้าไปดูในช่องเขาไง แต่คราวนี้เขาพูดแบบกระทบกระเทือนกันหมดเลยอ่ะ FC เขาพูดแบบกระทบกระเทือน กันไปทั้งหมดเลย นะ ทั้งใบเขาไม่อยากกินน้ำพริก <laughs> ไม่รู้แหละนะครับแอดว่านะ ไม่รู้อะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยนะครับเขาโยงกันไปหมดแหละ เขาหาว่าเอาเงินมาให้ทางนี้หมด เอาเงินมาให้ทางนี้หมด แล้วพอไม่มีตังค์แล้วก็ไปหาเขา ไปให้เขาไปอาศัยช่องเขา ขายของมั้งหรือยังไงนี่แหละนะครับ ยอดไม่ขึ้นเลยหากระแสเราไม่รู้อะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยเขาคงจะเข้าไปจริงแหละแอดว่านะเขาคงจะเข้าไปจริงอะแต่ไม่แน่ใจว่า ใช่อ๋อเขาไม่เคยเข้าไปในช่องแล้วเดี๋ยวใช่ไหม เขาคงไม่เคยเข้าไปแหละ แต่เวลาวันงานวันอะไรแกก็มาอยู่นะ FC นะ งานบวงสรวงงานอะไรเนี่ยก็เห็นแกมาอยู่ ช่วงแรกๆตรงนู้นก็มาอยู่ขนาดไปให้กำลังใจเขาก็ไป ถ้าไม่ผิดนะถ้าไปให้กำลังใจที่ศาลเขาก็ไป อ๋อเขาไปเข้าไปกินค่ะ ไม่เม้นให้กำลังใจ รู้แล้วเหรอคนนี้เหรอรู้แล้ว แต่แอดไม่แน่ใจนะแอดจะไม่มั่นใจนะคุณสิริกุลนะแอดไม่มั่นใจนะแต่ว่ามันมีขายของแบบลักษณะแบบเนี้ยมันมีไม่กี่คนไง แอดไม่มั่นใจนะแอดต้องถ้าผิดตัวไงก็ขอโทษด้วยนะ แอดไม่มั่นใจแต่แอดก็คาดเดาไปอย่างนี้ เพราะว่า ก็มีไม่กี่คน นะครับมีไม่กี่คน ที่ขายของลักษณะแบบนี้ ก็อาจจะมีอีกก็ได้ที่เราไม่รู้แต่ที่รู้นี่ ดังๆเนี่ยนะครับ แอดก็พอจะเข้าใจนะครับ แต่ก็ไม่น่าไปเข้าไปในช่องเขาอ่ะพูดง่ายๆเพราะว่าขานี้ก็รู้อยู่แล้วเขาไม่เอาใคร เขาไม่เอาใครเลยละฝั่งเดียวก็ยังไม่เอาเลย แกบอกมือไม่ไปโดนเหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแอดว่าไม่รู้เหมือนกันนะแอดไม่แน่ใจหรอกว่าใช่เขาหรือเปล่าแอดไม่รู้นะแต่เขามาพูดแบบนี้ไงมันเหมือนกระทบกระเทือนไง เขาบอกว่าหาเอาเงินมาให้ทางนี้หมดแล้วพอไม่มีตังค์นะครับ ก็ไปหาเขาเอาช่องเขานะครับเป็นที่ทำมาหากินนะครับ ใช่พ่อแม่ยังเอาไม่เอาเลยเขาจะไปเอาทำไมถูกไหมล่ะคนอื่นขนาดพรรคพวกกันเองเขายังไม่เอาเลย <laughs> เขาไม่เอาใครก็บอกแล้วนะเขาไม่เคยสนใจหรอกไอ้ยิ่งเป็นฝั่งเราเนี่ยไปเข้าไปเนี่ยโอ้โหไม่ต้องถามเลย FC นะ เข้าไปให้เขาขยี้ดิ ไปให้เขาขยี้ดิถ้าเข้าไปแบบนั้น เสียหมดอ่ะเข้าไปขยี้อ่ะ ใช่ไหม แอดมินแก เหรอ แกคิดอะไรอยู่นะไม่แน่ใจนะคุณทอยนะแอดไม่รู้เหมือนกัน แกไม่น่าออกตัวขนาดนั้นนะแอดว่านะ หรือว่าแกจะย้ายไปแล้ว แกย้ายไปแล้วเหรอ แอดว่าทางฝั่งเราก็ดีอยู่นะแอดว่านะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายคือมีประเด็นแต่สมัยก่อนเคยมีประเด็นตอนนั้นอะ ตอนที่ ลุงจมออกตอนนู้นอะเห็นไหมมีประเด็นกันครั้งหนึ่งแล้วก็พอมาอีกครั้งหนึ่งก็มีการช่วยเหลือกัน ก็มีนะ ไม่ไปโดนจะคอมเมนต์ ได้ไงใช่ไหม <laughs> ก็นั่นน่ะสิ แอดไม่รู้เหมือนกันนะแอดคิดยังไงแอดไม่รู้นะเขาคิดยังไง